Good day, everyone. สวัสดีค่ะ students เกรดมัธยมวันนะคะสำหรับวันนี้พบกับ Teacher โตนะคะใน subject นะคะ History นะคะ Topic today นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ Thai Historical Events นะคะ เกี่ยวกับอะไรคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ How are you? สบายดีนะคะ uh, Teacher happy today นะคะ uh, What day is today? Today is Monday นะคะ The second of August นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันจันทร์ที่สองนะคะเดือนอะไรคะ สิงหาคมนะคะ August ซึ่งทำไมคะ มีวันสำคัญที่ student นะคะ ต้องรู้ก็คือวันอะไรคะ Mother Day นะคะ Mother Day ในเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เตรียมแผนหรือวางแผนแผนไว้ว่าเราจะบอกรักนะคะ คุณแม่อย่างไร หรือเราจะทำอะไรให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมเตรียมไว้ด้วยนะคะ students นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาดูว่า vocabulary today นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ The first word evidence นะคะ E V I D E N C E นะคะ evidence ก็คือหลักฐานนะคะ Number two write นะคะลายลักษณ์อักษรเห็นไหมคะ Number three office official documents นะคะ อันนี้เป็นเอกสารทางราชการนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ topic นี้นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ student นำวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยไปใช้อะไรคะ ศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้นะคะ ค่ะ next นะคะอ่า this week นะคะ เราจะมี conversation นะคะ this week นะคะสำหรับมัธยม หนึ่ง to มัธยม สาม นะคะ เราจะมา conversation กันนะคะ student อ่า practice นะคะอ่า question and answer นะคะ conversation question นะคะ Where is Mother's Day in Thailand? เห็นไหมคะ Answer Mother's uh, Day is on the twelfth of August นะคะอ่า next Do you give flowers to your mom on that day?
Answer นะคะ Yes, I do. I usually give her a jasmine flower because it is a sample of Mother's Day นะคะ Next. That is great. How do you show love and care to your mom? By taking her out for massage or spa and by saying I love you. How about you? นะคะ Question นะคะ I always light her a room and sometimes I sing her a song นะคะอ่ะ answer นะคะ Wow, that is good นะคะ It makes your mom proud too นะคะ The last question นะคะ What is your wish for your mom uh, mother นะคะ Answer I wish her blessings, happiness and healthy lifestyle every day นะคะ อันนี้เป็น conversation นะคะ this week นะคะ โอเคนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ เราเข้าสู่บทเรียนนะคะ ลักษณะประเภทและแหล่งที่มาของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหลักหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเป็นอะไรคะลายลักษณ์อักษร ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะเขากล่าวว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะอะไร เพราะคนไทยเนี่ยไม่ชอบจดบันทึกนะคะ จึงทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีน้อยนะคะ หลักฐานบางอย่างทำไมคะ ถูกทำลายไปจากศึกสงคราม แล้วก็มีอากาศที่ร้อนชื้นนะคะทำให้หลักฐานนั้นเสียหายนะคะ ไม่ครบถ้วนนะคะ ซึ่งในรัชสมัยนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ คนไทยต้องทำไมคะ จดคัดลอกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ด้วยลายมือนะคะ เพราะยังไม่มีระบบการพิมพ์นะคะ ถือว่าวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเรียนรู้กันเฉพาะเจ้านายหรือคนระดับสูงเท่านั้นทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะในสมัยโบราณเนี่ยต้องมีการสันนิษฐานกันมากเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะนะคะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ค่ะเรามาดูในเรื่องของประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะซึ่ง ประเภทของหลักหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเรามาดูหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันก่อนนะคะอย่างเช่นตำนานนะคะ ตำนานเป็นอะไรคะเป็นเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณจนทำไมคะหาจุดกำเนิดไม่ได้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าใครเป็น ผู้แต่งผู้เล่า นะคะเรื่องราวเป็นคนแรกนะคะสิ่งที่พอจะรู้ก็คืออะไรคะ มีการเล่าเรื่องสืบต่อกันมาเป็นเวลานานนะคะจนกระทั่งมีผู้ที่รู้หนังสือเนี่ยได้จดบันทึกนะคะลงในลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อมาเลยจึงมีการคัดตำรานะคะ ต่อกันมาเป็นทอดๆนะคะซึ่งการคัดตำราเนี่ย ก็จะทำให้ทำไมคะ ผิดเพี้ยนได้นะคะเพราะว่าคัดหลายครั้งคัดไปคัดมาหลายครั้งหลายคราวก็จะทำให้ข้อมูล นั้นๆคลาดเคลื่อน ไปได้นะคะ ซึ่งเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในตำนานนะคะถูกอะไรคะถูกเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะ เนื้อเรื่องของตำนานเนี่ยส่วนมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เหตุการณ์ที่สำคัญของบ้านเมืองนะคะเหตุการณ์ในชุมชนนะคะในสมัย ดั้งเดิมเลยเกี่ยวกับอะไรคะปูชนียสถานปูชนียบุคคลปูชนี วัตถุอย่างเงี้ยนะคะ หรือเกี่ยวกับพวกพฤติกรรมของบุคคลสำคัญอย่างเช่น พระมหากษัตริย์วีรบุรุษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะสามารถแบ่งประเภทตำนานเนี่ยออกได้เป็นสามประเภทนะคะก็คือตำนานในรูปของนิทานเพื่อนบ้าน อ่า sorry ค่ะนิทานพื้นบ้านอย่างเช่น อะไรคะ เรื่องพญากงนะคะหรือพญาพานหรือท้าวแสนปรมอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นตำนานในรูปของนิทานนะคะซึ่งจะเล่าทำไมคะต่อต่อกันมานะคะ เรามาดูว่าอีกอันนึงก็คือตำนานในรูปของการบันทึกประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานะคะจุดมุ่งหมายก็เพื่ออะไรเพื่อรักษาศรัทธาความเชื่อนะคะสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนาอย่างเช่นตำนานพระแก้วมรกตนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือตำนานในรูปของการ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองนะคะในราชวงศ์กษัตริย์นะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับมนุษย์สัตว์นะคะในอดีตอย่างเช่นตำนานสิงหนนะคะ ประวัติเกี่ยวกับอะไรคะ กุมารนะคะตำนานจามเทวีวงศ์แล้วก็ ตำนานเกี่ยวกับมูลตำนานมูลศาสนาตำนาน ชินการมารีปกรณ์นะคะเป็นต้นนะคะอันนี้คือ เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เกี่ยวกับตำนานนะคะ ถ้าเรามาดูหลักฐานนะคะที่เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปของอะไรคะการจารึกนะคะว่าการจารึกนะคะในแง่ของภาษาแล้วมีคำอยู่สองคำที่คล้ายคลึงกันนะคะอย่างก็คืออะไรคะคำว่าจารนะคะคำว่าจารและจารึกนะคะ หมายความว่าอย่างไรเรามาดูว่าคำว่าจารเนี่ยแปล แปลว่าการเขียนอักษรด้วยเหล็กแหลมบนลงบนแผ่นอะไรคะ ใบลานนะคะส่วนคำว่าจารึกแปลว่าเขียนเป็นอะไรคะรอยลึกนะคะรอยลึกลงบนแผ่นศิลาหรือแผ่นโลหะนะคะ ซึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์คำว่าจารึกเนี่ยก็หมายถึงหลักฐานที่ เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งได้ใช้วิธีการเขียนเป็นรอยลึกนะคะถ้าเขียนเป็นรอยลึกนะคะลงบนแผ่นหินเราจะเรียกว่าศิลาจารึกนะคะอย่างเช่นอะไรคะศิลาจารึก สมัยสุโขทัยนะคะ จารึกเกี่ยวกับอะไรคะพ่อขุนรามคำแหงนะคะถ้าเขียนลงบนวัสดุอื่นๆอย่างเช่นแผ่นอิฐนะคะเราก็จะเรียกว่า ศิลาจารึกแผ่นอิฐนะคะถ้า ลงแผ่นดีบุกก็ศิลาจารึก บนแผ่นดีบุกนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานนะคะ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปแบบของการจารึกนะคะนอกจากนี้นะคะการจารึกไว้บน ปูชนียสถานแล้วก็ปูชนียวัตถุนะคะ โดยเรียกไปตามลักษณะของการจารึกปูชนียสถานนั้นๆอย่างเช่นการจารึกบนฐานพระพุทธรูปนะคะ ในสมัยสุโขทัยในสมัย ลพบุรีนะคะ เรื่องราวที่เราจะจารึกไว้นะคะ เราจะพบในดินแดนในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักจะพบเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ พระมหากษัตริย์แล้วก็ศาสนานะคะซึ่งจะ จารึกเป็นตัวอักษรนะคะอย่างเช่น ก็จะเป็นภาษาไทยภาษาขอมภาษามอญนะคะภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะคะ เป็นต้นนะคะส่วนมากเราจะพบตัวหนังสือ ประเภทนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ next page เรามาดูนะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะที่เป็นพงศาวดารนะคะ ว่าพงศาวดารเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะ พระบาทสมเด็จนะคะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะทรงมีพระราชดำรัสนะคะให้ความหมายของ พงศาวดารนะคะ ว่าหมายถึง เรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินนะคะซึ่งสืบสันติวงศ์นะคะลงมาถึงเวลาที่เขียน นะคะนั้นแต่ ต่อมาก็มีการกำหนดนะคะความหมายของ พงศาวดารนะคะ ให้กว้างนะคะกว้างออกไปอีกว่า หมายถึงการบันทึกเหตุการณ์นะคะที่เกี่ยว กับอาณาจักรแล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะที่ปกครองอาณาจักรพงศาวดารจึงมีมาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะคะเป็นราชธานีนะคะ จวบจนนะคะกระทั่งสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่นะคะซึ่งสามารถจำแนกนะคะ จำแนกพงศาวดารได้เป็นสองลักษณะก็คือพระราชอ่า sorry ค่ะ พระราชพงศาวดารนะคะกรุงศรีอยุธยาและพระราชพงศาวดารนะคะกรุงรัตนโกสินทร์นะคะอย่างเช่น พงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐนะคะพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ สองนะคะทรงอ ของของใครคะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะแล้วก็ได้ พระราชพงศาวดารในกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่สี่ในรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่เนี่ย ของเจ้าพระยา ทิพากรวงศ์มหาโก ธิบดีโกธิบดีนะคะ ขำบุญนาคนะคะ อันนี้ก็เป็น พงศาวดารนะคะ ที่เป็นหลักฐาน ที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ บันทึกนะคะเรามาดูหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะบันทึกของชาวต่างชาตินะคะ บันทึกอย่างไรนะคะเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากที่ ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในสมัยต่างๆเนี่ย มีทั้งพวกนักการทูตพ่อค้านะคะนักเผชิญโชคนะคะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ได้ทำไมคะเข้ามาแล้วก็ได้บันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะเกี่ยวกับประวัติ ติศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์วัฒนธรรมการดำรงชีวิตนะคะทำให้เราได้ทราบเหตุการณ์นะคะทางประวัติศาสตร์ไทยมากขึ้นเพราะบันทึกที่สำคัญของชาวต่างชาติในสมัยอยุธยาเนี่ยอย่างเช่น พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับฟรานเฟสนะคะหรือวันวลิตจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะ อันนี้เป็นบันทึกของชาวต่างชาตินะคะซึ่งทำให้ เราที่เป็นคนไทยนะคะทราบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เราไปดูหลักฐานทางหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเกี่ยวกับจดหมายเหตุนะคะ จดหมายเหตุ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญนะคะประเภท พงศาวดารนะคะ จดหมายเหตุเป็นอะไรคะบันทึกร่วมสมัยนะคะจดหมายเหตุจะบอกเกี่ยวกับวันเวลาที่ทำไมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีลักษณะเด่นในเรื่องของ อะไรคะรายละเอียดความถูกต้องในเรื่องของ วันเวลานะคะ จดหมายเหตุแบ่งออกเป็นหลายประเภทเลยก็คือจดหมายเหตุของหลวงจดหมายเหตุนะคะ โหรนะคะอันนี้คือจดหมายเหตุที่เป็น หลักฐาน ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ซึ่งจดหมายเหตุเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือการจดบันทึกนะคะข่าว คร่าวๆนะคะหรือเหตุการณ์ เรื่อง หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นใน วันเดือนปีนั้นๆนะคะแต่ในปัจจุบันนี้ความหมายของคำว่าจดหมายเหตุ ได้เปลี่ยนจากเดิมไปก็คือหมายถึงอะไรคะเอกสารทางราชการทั้งหมดนะคะปัจจุบันนะคะ เมื่อถึงสิ้นปีจะต้องทำไมคะนำชิ้นที่ไม่ใช้ไม่ใช้แล้วเนี่ย ไปรวบรวมเก็บรักษาที่กองจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะ มีคุณค่าด้านอะไรคะการค้น คว้าอ้างอิงแล้วก็เอกสารเหล่านี้เมื่อมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะคะไปแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าจดหมายเหตุนะคะ หรือบรรณสารนะคะ การบันทึกจดหมายเหตุนะคะของไทยในสมัยโบราณส่วนมากบันทึกโดยที่ทำไมคะผู้รู้หนังสือแล้วก็ รู้ ฤกษ์ยามดีนะคะโดยมีการบันทึกวันเดือนปีนะคะแล้วก็ฤกษ์ยามลงก่อนที่จะ จดบันทึกเหตุการณ์ที่เห็นว่าสำคัญลงไว้นะคะ โดยมากเลยเราจะจดในวันเวลาที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน หรือในวันเวลาที่ใกล้เคียงกับผู้จดบันทึกเนี่ยได้ได้เห็นเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เอกสารประเภทนี้นะคะ มักมีความถูกต้องในเรื่องของวันเดือนปีนะคะมากกว่าหนังสืออื่นๆนะคะอย่างเช่นจดหมายเหตุของหลวงอย่างเงี้ยเป็นจดหมายที่ทำไมคะ ที่ทางฝ่ายบ้านเมืองได้บันทึกไว้เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์แล้วก็บ้านเมืองนะคะ จดหมายเหตุ จดหมายเหตุโหรเนี่ยเป็นเอกสารที่ เกิดขึ้นเนื่องจากโหรนะคะซึ่งเป็นผู้ที่รู้หนังสือ แล้วก็ฤกษ์ยามในการจด นะคะไว้ตลอดทั้งปี แล้วก็มีที่ว่างสำหรับจดหมายเหตุต่างๆนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ ลงใน เขาจะจดไว้ลงในไหนคะปฏิทินนะคะเหตุการณ์ที่โหรจดไว้เนี่ยโดยมากก็เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ ดวงดาวนะคะโหรที่ทำนายบ้านเมืองนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ ประเภทจดหมายเหตุนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่า เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกอย่างหนึ่งก็คือเอกสารทางราชการเห็นไหมคะเอกสารทางราชการเนี่ยเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการบริหารราชการนะคะและก็ การปกครองที่รัฐบาลมีต่อ ข้าราชการทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็เอกสารทางราชการก็อย่างเช่น รายงานการตรวจสอบราชการรายงานความผิด นะคะเอ่อ sorry ค่ะรายงานความคิดเห็นนะคะเพื่อกราบบังคมทูลรายงานการประชุมเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็น หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะประเภท เอกสารทางราชการนะคะ เรามาดูรายหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะว่า หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อ่ะก็เช่นอะไรคะ โบราณสถานนะคะเรามาดูว่าโบราณสถานนะคะหมายถึงอะไรก็หมายถึง สิ่งก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์นะคะ ขนาดต่างๆกันอยู่ติดกันนะคะ กับพื้นที่ดินไม่ ไม่ได้เคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหว นะคะอย่างเช่นพวกอะไรคะ กำแพงเมืองคูเมืองวังวัดนะคะตลอดจนพวก สิ่งก่อสร้างพวกที่อยู่ในวัดแล้วก็วังนะคะพวก อะไรคะโบสถ์นะคะ วิหารเจดีย์นะคะและที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้เป็น หลักฐานที่ไม่เป็น ลายลักษณ์อักษร นะคะ เรามาดูว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมี หลายประเภทเลยอย่างเช่นที่ teacher โตได้กล่าวมานะคะ การนำหลักฐานไปใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะหลักฐานชั้นต้นนะคะที่ teacher โตได้แจ้งไป แล้วใน the last นะคะ the last time นะคะว่า หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานอะไรคะ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมินะคะ เอ่อเป็นหลักฐานที่มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัย นั้นจริงๆนะคะโดยมีอะไรคะการบันทึก นะคะของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงนะคะอันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นซึ่ง หลักฐานชั้นต้นเนี่ยมีความสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือนะคะเรามาดูว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่หนึ่งหรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะคะ teacher โตได้พูดไปแล้วนะคะใน the last page นะคะว่าเป็นหลักฐานที่ทำไมคะให้ข้อมูลของอาณาจักรสุโขทัยนะคะหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะวิถีความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นนะคะอันนี้เป็น ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ เรามาดูเจดีย์นะคะเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะคะ หรือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะคะเป็นอะไรคะโบราณสถานที่ อยู่ใน วัดมหาธาตุนะคะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะของพระพุทธศาสนาในสมัยสุโขทัยนะคะ หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานอะไรคะทุติยภูมินะคะ หลักฐานทุติยภูมิเป็นอะไรคะหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะ มีการเรียบเรียงขึ้นภายหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอะไรคะบทความทางวิชาการนะคะพวกพงศาวดารตำนานนะคะ บันทึกคำบอกเล่าหรือผล ทางการศึกษาค้นคว้าของนักวิชาการอันนี้คือหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมินะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นสารสารนิพนธ์ประเสริฐณนครนะคะเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลของอาณาจักรสุโขทัยหลายๆด้านนะคะ ทั้งการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีการเป็นอยู่ของ ประชาชนในสมัยนั้นนะคะ ส่วนหลักฐาน ชั้นรองที่เป็นอะไรคะ สุโขทัยเมืองพระร่วงเนี่ยก็เป็นหลักฐานโบราณสถานนะคะ โบราณสถานในวัดพระมหาธาตุเหมือนกันนะคะในจังหวัดสุโขทัยนะคะ แสดงให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ ซึ่งหลักฐานชั้นต้นก็ความหมายคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานนะคะ ใบงานที่ teacher โตนะคะ จะให้ student นะคะได้ทำนะคะ make นะคะ เป็น homework นะคะ ห้า ข้อนะคะ ตอบคำถามใน paper แล้วก็ change teacher นะคะ next week นะคะ ห้า ข้อนะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วส่งมาให้ teacher ตรงนี้มีคะแนนให้ทุกๆ worksheet นะคะ ก่อนที่ teacher โตจะลา student ไปตรงนี้นะคะ เราก็จะพบกันใน next clip นะคะ ก่อนที่จะจบ teacher โตมีคลิปวิดีโอนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ให้ student ได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอก่อนนะคะ แล้วเราก็จะลากันไปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ See you again next clip. Bye bye ค่ะ
เรื่อง หลักฐาน